อยู่บ่ครับ หมอบบ่เนี่ย ดิ้นครับ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ ฮะ ไปครับผม ใส่วะ ว้าย ปลาไหลครับเนี่ย <laughs> เบ็ดหมอบ อุ้ย สดๆ เลยครับ สดๆ เลย หมุนติ้วๆ เลย โอ้โห ถืกปลาไหลเสย โอ้ ตัวนี้นี่ครับ ผมหมุนติ้ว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 เลยครับ มันบิดสายลีดขาดจังได๋ เบ็ดไหม ถ้าเสียกธรรมดาขาดได้ครับเนี่ย นี่เป็นสาย PE ซื่อ สายลีด มันหมุนตัว เพราะว่าปลาไหลถือสิ มักหมุนไปจังซี่ครับ ถ้าสายบ่ดีถือว่าขาดเลยนะ มันถืกเบ็ดใหม่ซื่อ เฮ็ดเบ็ดใหม่ นี่หมูปูจูครับผม มันหมานครับ เก็บครับ ปลายาว ปลายาว อู้ ตัวงามรุ่นขัวแล้วครับ ต้มเปก็ได้ครับเนี่ย อย่างนักสนามเลยครับ ปลาดึงครับ ปลาดึง เห็นไหม เบ็ดเอียงครับ เบ็ดเอียงเลย ปลาดึงครับผม นะ เบิ่งกันครับ อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ครับผม ปลาดึงเอียงเลย ไม่อยู่ครับ เสียบเงี้ยใหม่ๆ ตัวนี้ คิดว่าค่อน้อย เอ้ย คิดว่าค่อน้อยดึง แต่ค่อใหญ่กินน้ำเสาเลยครับ กับรอบดึก เสียบเงี้ยใหม่ๆ ครับ โอเคผม เรียบร้อยครับ ทำต่อไปผม ย่างใส่เป็นน้ำหนามนะครับ เนี่ยบ่ลงครับ ย่างแฮงก็บ่ได้ ปลาตื่น ค่อยๆ ย่างครับ ไม่ เบ็ดอันนี้หมอบผม หมอบครับ หมอบ โอ้ย หมอบว่าหมอบแน่แท้ เบ็ดอ่อนหมดบ่ บ่อยู่ โอ้ย ปลาหลุดแล้ว โอ้ ปลาหลุด หมอบพักหมอบเนี่ย เอา เนี่ยกิน เก็บไว้ไหมผม ครับ โอเคผม ได้ ช่วงนี้งดใส่เบ็ดสี่อันครับผม ปวดเอวปวดเบ็ดสี่อัน มาใส่เบ็ดเชือกครับผม เหยื่อบ่หล่อนครับ โอ้ ฮ้อนครับ โอ้ โอ้ย ติดเบ็ดจนได้ แมงอันนี้